สวัสดีครับมื้อนี้ช่อง เกษตรง่ายๆหนึ่งงานก็เพียงพอ เฮาสิมาสอน การเฮ็ด ฮอร์โมนไข่เพื่อไปบำรุงพืชผักของเฮานะครับ เพื่อให้พืชผักของเฮา มีผลผลิตที่ เยอะ ออกดอกดก มีผลผลิตเยอะขึ้นมานะครับเราก็จะมีฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่นะครับไปบำรุง เพื่อให้พืชผลเราเจริญเติบโต ผลดกดอกดก ในการเฮ็ดฮอร์โมนไข่ เราก็จะมี ไข่ไก่นะครับสี่หน่วย นมเปรี้ยว ยี่ห้อใดก็ได้นะครับที่มีจุลินทรีย์นะครับ ครับหนึ่งขวด แล้วก็น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ชูรส ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ เฮาก็สิมาลงมือเฮ็ดกันเลยนะครับก่อนอื่นเฮาก็ ตอกไข่ลงในภาชนะของเฮาครับคือกะละมังนี่แหละครับในการผสม ฮอร์โมนไข่เฮา เปลือกไข่เฮาอย่าทิ้งนะครับเปลือกไข่ก็มีประโยชน์นะครับ เราสามารถเอาไปเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเปลือกไข่ ใส่ไข่ทั้งหมดสี่ฟองนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับฮอร์โมนไข่เฮา ตอกไข่ลงไป ใส่ชูรสครับ ชูรส สี่ช้อนแกงพูนๆนะครับชูรส หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ แล้วก็ ตีไข่กับชูรสให้เข้ากันครับ ใครมีเครื่องปั่นก็เอาไปปั่นใส่เครื่องเลยนะครับ ส่วนผสมมันจะเข้ากันเร็วดีนะครับ ส่วนในการใส่นะครับ ฮอร์โมนไข่เราก็ ยี่สิบมิลลิลิตรครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ใส่ใน ใส่ หด ต้นไม้ตอน แลงนะครับ จะให้ คุณสมบัติที่ดีครับ หดตอนแลง กับน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลนี่ต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะครับ น้ำตาลทรายแดงเราสิใส่ สิบช้อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ สิบช้อนพูนๆ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ครับพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีนะครับ ก็ใส่ นมเปรี้ยวลงไปเลยครับ หนึ่งขวด ครับ ในนมเปรี้ยวนี่ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ ไข่ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวพอเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็จะกรอกใส่ขวดนะครับ สามมื้อก็จะสามารถ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวตอนใช้งานผมก็จะ เอาไปใช้งานให้เบิ่งนะครับแล้วก็ให้ จะให้เบิ่ง ประสิทธิภาพของฮอร์โมนไข่นะครับว่ามันจะได้ประสิทธิภาพตามที่ บอกไว้บ่นะครับเดี๋ยว จะ เอามาลงเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็กรอกใส่ขวดไปนะครับ สามมื้อก็จะก็จะเป็นแล้วนะครับก็จะสามารถ เอามาใช้งานได้ สามารถเก็บได้เป็นปีนะครับฮอร์โมนไข่ ทุกสามมื้อถ้าสามมื้อเรายังบ่ได้ใช้เราก็จะ มันก็จะเกิดถ้าเรากรอกใส่ขวดนะครับ มันก็จะมีก๊าซครับพอไข่มันเริ่มเน่ามันก็จะเป็นก๊าซ เราก็จะ การขวดระเบิดขวดแตกนะครับพอมันจะมีก๊าซออกมาจาก ในจุลินทรีย์ของเรานะครับเราก็ มาเปิดฝาขวด ให้ก๊าซมันระเหยออกบ่ให้ขวดแตกนะครับทุกสามมื้อนะครับ เปิดขวดทุกสามมื้อ ก็ขวดเลยครับ วันนี้ก็ จะขอ จบวิดีโอไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กด ฝากช่องด้วยนะครับช่อง เกษตรง่ายๆหนึ่งงานกับเพียงพอ คอยติดตามผลงานของผม การทำเกษตรการ ปลูกพืชผัก ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมมีวิดีโอ ใหม่ๆก็จะได้ คอยเบิ่งคอยติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ช่องเกษตรง่ายๆหนึ่งงานกับเพียงพอวันนี้ก็ขอสวัสดีเอาไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ